ก็สวัสดีครับคุณชื่อริวครับวันนี้อยู่ใน map TDX ครับหรือ Tower X ครับมา วันนี้เราจะมาสอนเล่นอีเวนต์ของ The War กันนะครับมา ของ chapter แรกครับมาให้แนะนำมันคือสำหรับมือใหม่นะ chapter แรกนะครับโอเค อย่างแรกคือเราจะใช้ตัวที่ น่าจะซื้อง่ายๆสุดคือมี ขอดูแป๊บโอ้โหภาพไม่โหลดขอไว้ด้วยนะภาพจะไม่โหลดหน่อย โอเคครับเราต้องหา Shotgunner ครับและก็มาแหลกครับมา โอเคครับสองตัวให้นี่นะครับผมจะเลือกให้น้ำม่วงก่อนนะครับโอเค ก็เริ่มกันเลยครับไปข้อฮอเฮลิคอปเตอร์ โอเคเลือกด่านมันจะมี chapter 1 2 3และก็4ครับ แต่ถ้าใครมากวนเราก็จะสอนโซโล่มึงอย่ามายุ่งกับกู โอเค คนที่ชอบเสือกมันชอบมันทำบุญนี่มันแบกตัวเองไม่ได้โอเค กูจะโซโล่โอ้ย โอเคเอาก็ chapter แรกแล้วครับมา เราจะสอนโซโล่ก่อนนะครับมาโซโล่ก่อนถ้าใครเข้าเสือกมันได้ไม่เป็นอย่าพาราฉันด้วยโอเค ผมจะมาสอนโซโล่ก่อนเนี่ย chapter แรกครับ คอสโมก็ normal ครับด่านโอเค ไปเลือกกันเลย โอเคก็เข้าใหม่มาแล้วครับมา เราจะมาเลือกคือจะมีความยากคือ normal ถึง nightmare ครับมาฝึกสอน normal ก่อน โอเค normal ก่อนนะครับ ครับเรามีเงินอยู่900ให้แนะนำวาง Shotgunner ครับเป็นเลเวล อันนี้ก่อนแล้วอัพเป็น2สายครับ1 2คืออัพสายล่างครับ1 2ครับโอเค1 1และก็ เล่น skip เลยครับถ้าเราเล่นโซโล่โอเคครับซอมบี้พวกนี้มันเป็นซอมบี้ธรรมดาครับ แต่ความสามารถคือมันการระเบิด ถ้าเราเอาตัวตีคู่สแปมมาน้ำเมจพอไหมพี่ก็ไม่พอโอเค ถ้ามันกลัวจะหลุดก็ นะโอเคน้ำเมจไม่พอครับแล้วก็วางบอลแหลกไปครับขั้นหนึ่ง โอเคครับแล้วก็อัพ Shotgunner เหมือนเดิมครับ2 1 1ครับ1 1ให้เป็นแบบนี้ครับตีกีแรงขึ้นโอเค auto skip เลยครับเราอย่าไปกลัวครับบอลแหลกเราแบกได้อยู่ครับโอเค แล้วอัพ Shotgunner ให้เป็น2แล้วก็อัพเป็น2 2 2ครับให้เป็น damage แรงครับให้เป็น damage 14มันจะเป็นแบบ splash ครับ คือ AOE แหละ โอเคเรียบร้อย ไอตัวนั้นอาร์มเหมือนกันครับ2สายครับ2 2ครับโอเค ถ้าเจอ unit ซอมบี้แบบว่าเราเอาก็วาง Shotgunner 3ตัวแล้วครับเพราะว่ามาตรงนั้น มันจะมีซอมบี้ปามิ่งครับลดเลือดได้โอเคครับมา ซอมบี้เลือดแค่18หรือ20นี่แหละมันเยอะหน่อยพวกนี้มันกันระเบิดแล้วก็อัพใส่ไปครับเนี่ยง่ายๆครับเกมไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากคือ ส่องๆไปเลยครับแล้วก็ แนะนำอัพ barrack ครับ barrack อัพเป็น2สายเลย พอ barrack แล้วก็2แล้วก็2 2ครับเอาไปเลยให้ช่วยน้ำเมจหน่อยครับโอเค นี่ไงซอมบี้นี่ครับซอมบี้ปามีอันนี้คือซอมบี้ หัวเลือดครับเราอย่าไปกลัวครับโอเค skip ไปแล้วอย่าไปกลัวครับเรามีตัว barrack ช่วยอยู่ครับโอเค เอา barrack เป็นขั้นบวกครับเป็นขั้น3-2ครับ ขั้นนี้มีประโยชน์มากครับถ้าใครอัพสายในสายล่างไม่คุ้มหรอกครับมันต้องการระเบิด40%นะเยอะไหมก็กลางๆครับ ข้อทางเยอะโอเค รอ shotgunner ครับ อัพใส่ครับ shotgunner อัพตัวนี้อัพไปเป็นสายบวกครับให้มันตีไว้หน่อยครับ มันจะได้กระจายครับคือสายบนมีคนทำอะไรคือผมก็ดีไปแล้วครับคือเพิ่มกับอาจจะ speed แล้วก็ cooldown คือ LE แหละ อัพไป2ตัวครับให้มันเน้น damage หน่อย โอเค เนี่ยมันจะได้เคลียร์ซอมบี้ไว้ครับซอมบี้ไว้ในการระเบิดครับ40ก็กลางๆครับแต่ถ้า50มันเริ่มเยอะแล้วการพ้น damage ไม่ไหวหรอกโอเคอัพ shotgunner ไปเรียบร้อย โอเคซอมบี้วิ่งไวมาแล้ว ถ้าเลื่อนรถมันจะวิ่งไวครับคือเขาก็เหมือนตัววีอะในเทปเฟสอะ โอเค วิ่งไวก็โดน barrack ถึงครับโอเคครับรอ3,000ครับ3,800ครับ อัพ barrack เป็นยิงไกลขึ้นครับคือพีเอ็กก็16ครับแต่ถ้ามี3ตัวก็เป็น น่าจะเท่าไหร่ก็ลองเอาไปคูณเองนะครับโอเค แล้วก็อย่าไปกลัวครับว่ากลัวหลุดไหมก็ skip ไปครับอย่าไปกลัวครับ เราไปมาแหลกช่วยอยู่โอเค อัพ shotgunner เป็นขั้น10เลยครับ3-2ครับโอเค ให้มันยิงไกลๆหน่อยครับเพราะว่า อัพไปครับมันจะได้เพิ่ม แล้วเพิ่ม cooldown แล้วเพิ่มตัวล่องหนครับโอเค โอเคอายะก็เพิ่มครับ ของ อาจจะกระสุนก็ขึ้นครับโอเคอัพไปครับ อัพ3ตัวโอเคซอมบี้มาแล้วไอ้พวกนี้กันอะไรครับการระเบิด50กับการกระดิเซอร์กับการก่อทำลายหลุดก็ ง่ายๆครับมันไม่ได้กันยากโอเค เรียบร้อยแบบไม่ต้องกลัวครับเรา skip ครับอย่าไปกลัวครับเราเล่น Tower X อ่ะมันจะยากก็ใช่แต่ผมสอนนะให้สอนละเอียดเฉยโอเคครับ ซอมบี้เลือดมาครับเจนครับเลือด 1,200 คือมันจะ buff ซอมบี้ให้วิ่งไวขึ้นครับ แล้วอัพ shotgunner ให้มันไม่มาครับมันจะได้ตีไว พี่ครับกลัวมันหลุดครับพี่ไม่ต้องกลัวครับมาเรามีมาแหลกอยู่ช่วยอยู่โอเค เอามาแหลกมาอีก2ทางครับอัพบน3-2ครับโอเค เรียบร้อยแล้วก็ ใช้แทน shotgunner เนี่ยเรียบร้อยอ่ะถ้ายิงไวถ้าอัพตันอัพขั้นตันอ่ะมันจะไวครับแต่ 50% ก็อย่าไปกลัวครับนิดหน่อยครับมันก็เราทะลุได้โอเคอัพไปครับซอก gunner 2ตัวครับ อัพเต็มคือผมเละไปแล้วนะมันเพิ่มแล้วคือมันจะเพิ่มบูลเนี่ยผมมีมันละ เราไม่ขวานมังการกายภาพ10 50ครับก็เยอะแล้วคือแต่ตีเข้ามาพี่ก็ตีเข้าครับแต่หากแค่50ก็เหลือ 10% อ่ะ โอเคยิงเรียบร้อย โอเคอัพปลาแหลกไปครับ เนี่ย shotgunner ชิวๆครับไม่ต้องกลัวครับ เพิ่ม shotgunner ไปแล้วครับเพิ่มไปให้มันยิงเร็วขึ้นครับ สัก2ตัวครับเพิ่มไปครับเพิ่มไปเลยอย่าไปกลัวครับ จบที่ไปสับไปครับเรียบร้อย เฮ้บอสมาแล้ว บอส แฮนด์มาครับเลือด 27,000 ครับก็เยอะอยู่ครับ มันจะ buff ซอมบี้ครับคือถ้ายิ่ง buff กบมันมืออย่าพลาดเราจะได้เงินครับ ครับแล้วก็เนี่ย เอาเลยครับมันจะเพิ่มเลือดครับถ้าเราฆ่าตัวนี้เราต้องฆ่าให้ได้ครับ โอเคเดี๋ยวกลัวหลบไหมพี่ไม่กลัวก็เอามาแหละยาไปเลยอย่าไปกลัว มีผมอยู่ก็ต้องมีผมสอนนะครับโอเค แล้วก็อัพมาแหละให้เป็นขั้นโบสี่แล้วให้ยิง4ตัวยิงแรงๆขึ้นครับ เนี่ย ง่ายครับง่ายก็ไม่ได้ยากโอเคน้ำมอนเรียบร้อยจบแต่คาดลูนิตตายครับครึ่งหลอดเรียบร้อย โอเคครับจบ8ทีเรียบร้อยก็สถานนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับแล้วไปก่อนเลยครับ